สอง เครื่องมือวิเคราะห์ธุรกิจ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง โดยอาจารย์บีจาก Beyond Training เมื่อโลกธุรกิจเข้าสู่ยุคดิจิตอลเต็มตัว หลังจากที่โลกของเราต้องเผชิญกับกระแสความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ก็มีบางสิ่งที่ถูกกลืนหายไป ผู้นำองค์กรจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการวางแผนกลยุทธ์ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนให้องค์กรอยู่รอด และสามารถพัฒนาต่อยอดไปสู่ธุรกิจยุคใหม่ได้ แน่นอนว่าจะต้องมีการแข่งขันที่สูงขึ้นกว่าเดิม กับคู่แข่งทางธุรกิจอื่นๆ โดยในวิดีโอนี้ทางอาจารย์บี เภสัชกรคงเกียรติ ฉัตรหิรัญทรัพย์ จาก Beyond Training จะพาเรามาทำความรู้จักกับ สอง เครื่องมือ ที่จะช่วยให้รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เครื่องมือที่ หนึ่ง Five Forces Analysis การวิเคราะห์แรงกดดันจากปัจจัยภายนอก และเครื่องมือที่ สอง SWOT การวิเคราะห์องค์กรของตนเอง เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการตลาด ซึ่งเครื่องมือสองชนิดนี้มีความสำคัญอย่างมาก ที่จะช่วยเหลือผู้นำองค์กรในการวิเคราะห์ตลาด สร้างจุดแข็งให้ธุรกิจของตนเอง เพื่อต่อยอดความได้เปรียบในการดำเนินธุรกิจในยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดนิ่ง เครื่องมือที่ หนึ่ง รู้เขา Five Forces Analysis การวิเคราะห์แรงกดดันจากปัจจัยภายนอก เครื่องมือวิเคราะห์การตลาด Five Forces Framework ถูกคิดค้นขึ้นมาโดย Michael Porter ซึ่งได้เผยแพร่เป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ถูกตีพิมพ์ในนิตยสาร Harvard Business เป็นเครื่องมือที่จะช่วยสำรวจวิเคราะห์แรงกดดันจากภายนอก มีส่วนประกอบทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ห้า ส่วนดังนี้ก็คือ ส่วนที่ หนึ่ง การคุกคามที่มาจากคู่แข่งใหม่ การวิเคราะห์ว่าใครจะเข้ามาเป็นคู่แข่งรายใหม่ ตามกลไกทางธุรกิจ ถ้าธุรกิจใดที่สามารถเริ่มต้นทำได้ง่าย และเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้สูง ย่อมมีคู่แข่งที่จะมาเปิดธุรกิจแบบเดียวกันเพิ่มมากขึ้น นั่นหมายความว่า หากตลาดดังกล่าวมีลูกค้าเท่าเดิม แต่มีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้น อัตราส่วนแบ่งทางการตลาดที่จะได้รับก็จะลดลง ดังนั้นเราอาจจะต้องวางกลยุทธ์ให้ดีว่า จะทำวิธีการใดให้ลูกค้ายังคงสนใจในสินค้าและบริการของเราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งถ้าหากเราเลือกธุรกิจที่จะทำตั้งแต่แรกเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นได้ยาก มีอุปสรรคเยอะ ก็จะเป็นเสมือนกำแพงป้องกันในการกันคู่แข่งหน้าใหม่เข้ามาในตลาดไปโดยปริยาย ส่วนที่ สอง การคุกคามที่มาจากสินค้าหรือบริการทดแทน การคุกคามประเภทนี้อาจจะไม่ได้มาจากธุรกิจที่ผลิตสินค้าหรือบริการประเภทเดียวกับเรา แต่อาจจะมาในรูปแบบวัตถุประสงค์การใช้งานที่คล้ายคลึงกัน ทำให้เกิดตัวเลือกที่เพิ่มขึ้นของลูกค้า ที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการยกตัวอย่างเช่น ระหว่างเบียร์กับไวน์ หรือระหว่างกาแฟกับชา เป็นต้น ส่วนที่สาม อำนาจของลูกค้าในการต่อรอง เมื่อมีคู่แข่งมากขึ้น แน่นอนว่าอำนาจในการต่อรองจะตกไปอยู่ที่ลูกค้า ที่พวกเขาจะขอส่วนลดราคาของสินค้า หรือต้องการเพิ่มสิทธิประโยชน์ต่างๆให้แทน ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจในการตัดสินใจของผู้ประกอบการ ที่จะต้องหาสมดุลให้เจอระหว่างกำไรกับความต้องการของลูกค้า เพื่อรักษาความมั่นคงให้กับธุรกิจของตนเอง ส่วนที่สี่ อำนาจของคู่ค้าในการต่อรอง การเจรจากับคู่ค้าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เพราะการขึ้นหรือลดราคาของวัตถุดิบ ก็อยู่ที่การต่อรองกับคู่ค้า เพราะหากการนำเข้าวัตถุดิบมีราคาที่สูง นั่นย่อมส่งผลต่อราคาที่ขาย ที่อาจจะต้องปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อยอดขายได้ ดังนั้นผู้ประกอบการอาจจะต้องหาวิธีที่จะต่อรองเพื่อนำเข้าวัตถุดิบให้มีราคาต่ำที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการตั้งราคาขายนั่นเอง ส่วนที่ห้า การแข่งขันของคู่แข่งรอบตัว ในส่วนนี้เป็นการวิเคราะห์ความเข้มข้นของการแข่งขัน ที่มาจากส่วนประกอบทั้งสี่ส่วน ส่วนแรก การคุกคามที่มาจากคู่แข่งใหม่ ส่วนที่สอง การคุกคามที่มาจากสินค้าบริการทดแทน ส่วนที่สาม อำนาจของลูกค้าในการต่อรอง และส่วนที่สี่ อำนาจของคู่ค้าในการต่อรอง เราจำเป็นที่จะต้องวางแผนกลยุทธ์อย่างรัดกุม เพราะหากการแข่งขันมีความเข้มข้นที่สูง จำนวนคู่แข่งเยอะ คู่แข่งในตลาดมีการทำโปรโมชั่นอย่างดุเดือด ก็มักจะลงเอยด้วยการตัดราคากันแทบจนไม่เหลือกำไร หรือตัดราคากันจนขาดทุน ทำให้เราต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่า มันคุ้มค่าหรือไม่ที่จะนำสินค้าหรือบริการไปลงทุนในการแข่งขันที่สูงเช่นนี้ เครื่องมือที่สอง รู้เรา SWOT การวิเคราะห์ทางการตลาดของธุรกิจตัวเอง เครื่องมือวิเคราะห์ SWOT Analysis เป็นเทคนิคการวิเคราะห์ทางการตลาดของธุรกิจตัวเอง เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการตลาด โดยมีส่วนประกอบ สี่ ตัวดังต่อไปนี้ S Strengths หมายถึงจุดแข็ง เป็นการวิเคราะห์จุดแข็งหรือข้อได้เปรียบของธุรกิจของตนเอง ให้พิจารณาความได้เปรียบในด้านของสินค้าและบริการ ที่ทำให้ธุรกิจของเรามีความโดดเด่นเหนือคู่แข่ง ให้เราลองลิสต์ดูว่ามีจุดแข็งใดบ้างที่สามารถสร้างความได้เปรียบในตลาดได้ ส่วนที่สอง W Weaknesses หมายถึงจุดอ่อน การวิเคราะห์จุดอ่อนหรือข้อเสียเปรียบของธุรกิจของตนเอง ที่เป็นรองคู่แข่ง O Opportunities หมายถึงโอกาส เป็นการวิเคราะห์โอกาสต่างๆ ที่จะสามารถช่วยพัฒนาธุรกิจให้แข็งแกร่งขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาพฤติกรรมของลูกค้า แนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือหนทางการต่อยอดธุรกิจให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เป็นต้น และ T Threats หมายถึงอุปสรรค ภัยคุกคามจากภายนอกที่มองว่าจะเข้ามาสร้างอุปสรรคให้กับการดำเนินการธุรกิจของเราได้ เช่น อย่างในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคของโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบัน ที่อาจเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ ที่ส่งผลในด้านลบกับการพัฒนาธุรกิจ ทีนี้เมื่อเราใช้เครื่องมือในการช่วยวิเคราะห์แล้ว ก็จะทำให้ธุรกิจนั้นมีความตระหนักในการรู้เขารู้เรา เพื่อที่จะได้เตรียมพร้อม และปรับตัว ปรับกลยุทธ์ เพื่อใช้ในการดำเนินกิจการให้เติบโตต่อไป และนี่ก็คือ สอง เครื่องมือวิเคราะห์ธุรกิจ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง โดยอาจารย์บีจาก Beyond Training ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ